สวัสดีค่ะ วันนี้อาบีก็จะมาสอนเบลอแบบนี้ค่ะ อืม โอเค ถ้าดูแล้วไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องอาบีจินี่ นะคะ วันนี้อาบีก็จะมาสอนการเบลอรูปภาพนะคะ การเบลอภาพใช่ไหม อัน เอออาบีได้สมมุติไปแล้วนะคะ ในในต้นคลิปนะ ที่บีได้บอกไปเมื่อต้นคลิปเมื่อกี้เลยนะคะ นะคะ ก็การเซ็นเซอร์มันจะมีอยู่สองแบบนะคะ มีมีสองแบบใช่ไหม มันจะมีแบบว่าสมมติว่าเราจะเซ็นเซอร์อันนี้ สมมติว่าเราจะเซ็นเซอร์นูเทลล่าอ่ะ มันจะมีสองแบบใช่ไหมอย่างอย่างที่บอกไปอ่ะ มันจะมีการเซ็นเซอร์แบบนี้ค่ะ กับอีกแบบหนึ่งเอากันเอา อีกแบบหนึ่งติ๊ง มันจะมีแบบว่าแบบเป็นแบบบล็อกบล็อกกับเป็นแบบว่าการเบลอไปเลยนะ มันก็จะเป็นแบบว่าประมาณนี้เลยแบบแบบนี้เลย สมมุติว่าเราแบบว่าทำคลิปแบบว่า เผลอหลุดเห็นหน้าทีมงานอะไรอะไรแบบนี้แล้วเราแล้วเราก็แบบว่ารู้สึกว่าไม่อยากให้เห็นหน้าทีมงานแล้วก็ตัดต่อเอาทีมงานออกไม่เป็น ก็ให้เอาเทคนิคการเบลอไปก่อนนะคะ อืม ก็คือ มันง่ายมากๆเลยนะทุกคนทุกคนก็ทำได้แหละจริงๆเลยด้วยแอป KineMaster เหมือนเดิมเลยนะคะ คืออาบีเอิมอาบีใช้ แอปตัดต่อ KineMaster ตั้งแต่ คลิปที่อาบีจัดจัดจัดโต๊ะ นะคะจัดโต๊ะเครื่องเขียนจัดโต๊ะทำการบ้าน และตอนนี้มันก็รกอีกแล้ว <laughs> มันรกอีกแล้ว <laughs> นะคะ ก็ประมาณนี้เลย ถ้าอยากดูแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็ต้องเข้าแอป KineMaster นะคะนี่นะคะให้เรากดไปที่บวกนะคะตรงนี้เลยนะโอเคนะคะคลิกเข้าไปเลยค่ะ ถ้าใครจะตัดต่อลง TikTok หรือว่า YouTube หรือว่า ไอ จี ถ้าสมมุติว่าตัดต่อลง TikTok ให้เลือกอันกลางนะคะถ้าตัดต่อลง YouTube นะคะก็ใช้ อันนี้นะคะเป็นตัวด้านซ้ายนะคะ สิบหกต่อเก้า นะคะถ้าใครอยากโพสต์ลง ไอ จี นะคะก็เป็นตัวสุดท้ายค่ะด้านขวาสุดเลยนะคะ ให้สมมุติละกันนะว่า อา บี อันนี้ละกันนะ ลงลง YouTube นะ อ่ะแล้วมันก็จะขึ้นอัลบั้มมากมายเลยนะคะ ให้เรากดไปที่ Camera เนาะไอที่แอปที่เอ้ยไอวิดีโอนะคะที่เราต้องการตัดต่อเนาะ สมมติว่าอาบีจะ เอา อันนี้ก็ได้ นะคะให้กดที่ถูกข้างบนเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเร่งเสียงให้นะ ด้วยมันไม่รู้ว่า มันไม่มีเสียงเหรอ แป๊บนึงนะ ไม่แน่ใจหรือว่ามันติดลิขสิทธิ์ก็ไม่รู้เนาะ เอ้ยอะไรเนี่ย ขอเล่นหน่อย และไม่ว่างจริงๆอารือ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 ว่าอารืออารือโอ้ยเสียงแหบ สมมุติว่า อาบีจะต้องการจะเซ็นเซอร์ หรือว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ไม่ต้องการวิดีโอนี้แล้วให้เราให้เรากด คลิก คลิปตรงนี้นะคะ ให้มันขึ้นกรอบสีเหลือง แล้วก็กดถังขยะด้านด้านซ้ายนะคะ เห็นไหมคลิปก็จะหายไปเลยแต่ว่าหน้าจอมันก็จะขึ้นอยู่ก็ไม่เป็นไร นะคะ ให้เรากดที่ media นะคะ แล้วก็กดคาเมล่าเอาใหม่ก็ได้ ให้ทุกคนเลือกอันแล้วบ้างอะไรก็ได้นะ แบบนี้ อันนี้นะคะ สมมติเอาอันนี้เนาะ แล้วก็ นี่เดี๋ยวเรามาดูเปิดเสียงคลิปก่อน ให้เราเล่นคลิปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อาบีก็จะมาสอนเบลอแบบนี้ค่ะ
ให้เรา stop ตรงที่เราตอนตอนตอนที่เราดีดนิ้ว นะคะ ให้เรากดไปที่ layer แล้วก็กดเอฟเฟกค่ะ ให้เราเลื่อนไปให้สุดเลยนะ แล้วมาหรือว่าถ้าใครยังไม่ไม่ได้ไปดาวน์โหลดอะดาวน์โหลดสติกเกอร์เอฟเฟกบาบา นะคะ มันก็จะขึ้นแค่แบบว่าเอฟเฟกพื้นฐาน ให้เรากดไปที่เอฟเฟกพื้นฐานนะคะ คลิกเข้าไปเลยนะ แล้วมันจะมีสองแบบโหมดเสกกับการเบลอภาพนะคะ ใครต้องการแบบไหนก็จิ้มลงไปเลย สมมุติว่ามีต้องการแบบว่าเบลอภาพก็คลิกเข้าไปเลย นะคะ แล้วก็ให้เรากดติ๊กถูก แล้วมันก็จะให้เราปรับนะคะ ว่าเราจะต้องแบบการปรับตรงไหนบ้าง สมมติว่าเราไปปรับประมาณนี้แล้วกันนะคะ ขึ้นมาหน่อย โอเค ให้เรากดติ๊กถูกด้านขวาบนนะคะ เสร็จแล้ว หรือว่าใครต้องการให้มันยาวสุด สั้นบาบาก็ ปรับไปเลยนะ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ อ่ะแล้วก็ลองมาเล่นใหม่อีกหนึ่งรอบดูนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อาบีก็จะมาสอนเบลอแบบนี้ค่ะ
เห็นไหมมันก็จะเบลอหรือว่าถ้าใครต้องการให้เบลอกว่านี้ ให้เรากดไปที่เอฟเฟกต์เลยตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้กดไปที่ตั้งค่า นี่คือความแรงนะคะ การเบลอ เห็นไหม สมมติว่าบีต้องการเบลอแค่นี้ ให้เรากดติ๊กถูกข้างบนเหมือนเดิมแค่นี้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อาบีก็จะมาสอนเบลอแบบนี้ค่ะ
ถ้าเราเราแบบว่าปรับไม่ตรงก็กดทำใหม่ได้ไม่เป็นไรนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อาบีก็จะมาสอนเบลอ แบบนี้ค่ะ
เห็นไหม แต่ว่าอันเนี้ยเอ้ยอะไรเนี่ย อันนี้อาบีก็ไม่แน่ใจนะคะว่าสามารถสามารถปรับเป็นรูปทรงอะไรได้หรือเปล่า หรือว่ากดอันนี้อ้อใครต้องการที่จะ ปรับนะคะให้เป็นวงกลมหัวใจรูปดาว บาบาบาก็ปรับได้นะเนี่ยปรับได้ค่ะ อาบีเอาหัววงกลมแล้วกัน อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ขอบเบลอ เดี๋ยวเอาประมาณนี้นะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็กดติ๊กถูกเลยนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อาบีก็จะมาสอนเบลอแบบนี้ค่ะ
มันก็อาจจะแบบว่ายังไม่ค่อยตรงนะ ก็ปรับไปนิดนึงก็ได้นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อาบีก็จะมาสอนเบลอแบบนี้ค่ะ
ถ้ายังไม่ตรงก็ปรับไปเรื่อยๆเลยนะ อันนี้พี่ใช้แบบของพรีเมียมอยู่นะคะ แบบพรีเมียมก็คือจะไม่มีลายน้ำ อันนั้นก็คือมันมันจะเป็นลายน้ำเฮแบบนี้นะคะ เดี๋ยวบีทำให้ดูนะ มันมันจะเขียนว่า KineMaster นะ KineMaster Mas Mas นี่ Mas Mas S ไหมไม่รู้ว่าพิมพ์ช่างมันเลยนะ KineMaster T E R มันจะเป็นลายน้ำใหญ่ๆตรงตรงนี้นะ สีขาวๆ ตรงนี้ ประมาณตรงนี้เลยนะ นะคะ ตรงนี้เลย แล้วถ้าใช้แบบของพรีเมียมมันก็จะไม่มีอันนี้ มันก็จะไม่มี นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะ หรือว่าจะ เป็นการเบลอแบบใหม่ แบบมีสีสันหน่อย นะ เออ ลืมลืมสอนแบบว่าแบบเป็นบล็อก อ่ะ แบบเป็นบล็อก เดี๋ยวเอาไปขออนุญาตลบนี่ออกก่อนนะคะ ให้ทำเหมือนเดิมเลย กดไปที่ layer นะคะ แล้วก็กดที่เอฟเฟกต์เลื่อนไปให้สุดถึงตรงที่เอฟเฟกต์พื้นฐาน แล้วก็กดโหมดเสก เหมือนที่บอกไปนะคะว่ามันมีสองแบบ นะ ให้กดไปที่ตั้งค่าแล้วก็บอกให้เบลอให้แบบแบบนี้เลยนะ เราไม่แคร์ทั้งสิ้นเลยนะ แบบนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้อาบีก็จะมาสอนเบลอแบบนี้ค่ะ
เห็นไหม แล้วก็ทำเป็นรูปร่างได้เหมือนกันนะ โดยที่กดไปเลื่อนไปแล้วก็มันจะคำว่ารูปทรงให้คลิกเข้าไปเลยนะ แล้วมันจะมีให้เลือกหลากหลายหลายแบบ ประมาณนี้แล้วกันนะ นะคะ แล้วก็เล่นใหม่เลย
ค่ะ วันนี้อาบีก็จะมาสอนเบล แบบนี้ค่ะ
ตีดิงหรือว่าถ้าเราเอาก่อนอันนั้นก็ เอาก่อนการติ๊กถูกก็ไม่เป็นไรแล้วก็ปรับได้เหมือนเดิมเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้อาบีก็จะมาสอนเบลอแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะ ก็ประมาณนี้เลย
โอเค ถ้าดูแล้ว
นะ อ๋อเดี๋ยวบีก็จะมาสอนการขึ้นรูปภาพด้วยนะ ให้กดไปที่ layer แล้วกด media ข้างบนสุดเลยค่ะ แล้วก็ให้เราเลือกรูปภาพ <coughs> เป็นไง โอเคค่ะ ให้กดไปที่ Picture หรือ Camera อัลบั้มบาบาบาคลิกเข้าไปเลย แล้วก็ก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการนะคะ <laughs> ก็จะเป็นรูปภาพประมาณนี้นะ นะคะทีนี้แลบลิ้นเบลนะ นี่นะ แล้วก็มาเล่นใหม่
ค่ะ วันนี้อาบีก็จะมาสอนเบลอแบบนี้ค่ะ
นี่เป็นการเบลอ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการขึ้นรูปภาพนะคะ หรือว่าถ้าหรือว่าถ้าใครอยากให้แบบว่ามีแบบการแบบเคลื่อนไหวตอนเข้าเคลื่อนไหวตอนตอนออกนะคะ ให้กดไปที่ การเคลื่อนไหวตอนเข้าคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วมันจะมีแบบว่าจางหาย มีป๊อป ป๊อปก็เจ๋งดี เลื่อนไปทางขวาแล้วมันจะมีความเร็ว ความเร็วแล้วก็การสโลว์นะ แล้วมันจะมีเป็นหยด หยดก็เจ๋งดีนะ แบบรวม แบบรวมก็จะประมาณนี้ แบบลบขึ้น ลบลง อาบีจะเอาลบ ลบ ลบลงละกันนะ ถ้าเอาแบบนี้ก็ ติ๊กถูกไปเลย เอ้ย หรือว่าถ้าใครอยากเอาแบบว่าการเคลื่อนไหวตอนออกด้วยก็คลิกเข้าไปเลยนะ แล้วก็มันจะมีแบบหลายแบบ มากๆเลยนะ ก็มีหลายแบบนะครับ ประมาณนี้นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อาบีก็จะมาสอนเบลอ
โอเค อันนี้ก็จะเป็น
แบบนี้ค่ะ
การเคลื่อนไหวตอนเบลอ <laughs> การการเบลอนะคะ แล้วก็จะเป็นการขึ้นรูปภาพนะ
มาดูกันเลย
ถ้าเราให้เราคลิกไอ้รูปภาพให้ขึ้นกรอบสีเหลืองนะคะ แล้วก็กดถังขยะแค่นี้เลยจบง่ายมาก ง่ายสุด เลย ง่ายมาก แค่นี้เลย หรือว่าถ้าเราจะเซฟนะคะ ก็ให้เรากดไป มุมขวาบนสุด คลิกเข้าไปเลย แล้วก็นี้มันจะเป็นคุณภาพของของเขานะ คุณภาพคลิปนะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้คุณภาพที่ขั้นสูงนะคะ ให้ ไอ้มันจะมีการปรับตรงนี้อยู่ ก็ให้กดสูงไปเลย หรือว่าเราเอาแบบต่ำประมาณนี้ ประมาณนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะมีเอาประมาณนี้นะคะ แล้วอันนี้คือทุกคนอ่ะก็ต้องเอา เอช ดี เจ็ดสองศูนย์ พี กับเลขสามสิบอยู่แล้วนะคะ เออ ลืมให้ดูการเซ็นเซอร์แบบอีกแบบหนึ่งนะคะ ให้กดไปที่ layer แล้วก็กดวาดเขียน มีสีหลากหลายให้เลือกนะ สมมติว่าเอาสีม่วงก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้คืออย่างลบ อันนี้คืออะไรอะไม่เข้าใจ อ๋อ อันนี้เป็นหัวนะคะ ไม่เป็นไรละ อ๋อ อันนี้ก็ได้ ให้เรากดติ๊กถูก แล้วเราเราต้องวาดไปก่อนเห็นไหม มันก็จะมีการแบบว่ามีสีสัน ถ้าอยากได้การทำสองสี อ่ะ กด layer เหมือนเดิม วาดเขียน กดสีม่วง อ่ะ เอาสีม่วงนะ สมมุตินะ เอาไปเลยครึ่งหน้าแบบนี้ แล้วกดติ๊กถูก ติ๊กถูกนะ แล้วก็ แล้วก็กด layer วาดเขียนใหม่ ให้กดไปที่สี แล้วมันสมมติเอาสีส้ม เอาสีส้มนะ นี่ สองสี สวย ปรบมือ อ๋อ ลบไปแล้วเหรอ ไม่เป็นไรเอาไม่ได้ นี่ แบบนี้ แบบนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อาบีก็จะมาสอนเบลอแบบนี้ค่ะ
เอ้ยไอบีลืม ปะตือปะตือปะตือ ถ้ามันไม่เข้ากันก็ให้เราปรับนะคะ ให้เราขยับ นี่แค่นี้เลย เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ
การ
อาบีก็จะมาสอนเบลอ
เซ็นเซอร์นะคะแบบ
แบบนี้ค่ะ
มีสีสัน มันก็จะประมาณนี้ แต่ว่าถ้าใครไม่ต้องการก็ให้กดลบไปเลยนะ มันเป็นไร แบบนี้ให้เรากดที่ layer ดู ก็คือประมาณนี้เลย มันง่ายมากๆค่ะ so easy easy เลยนะ easy มากๆเลย easy มากๆเลย easy มากๆเลยนะคะ นี่คืออะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้อาบีก็จะมาสอนเบลอ
เดี๋ยวคลิปหน้าบีจะมา
แบบนี้ค่ะ
สอนการทำคลิปเศร้านะคะ แบบทำให้มันดูเศร้านะ ขออนุญาตปรับนะคะ แล้วก็ไปรูปทรง มากมายหลายแบบเนาะ อุ้ย นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
คือมันง่ายมาก
เบลอแบบนี้ค่ะ
เพียงแค่ทุกคนมีแอป KineMaster อะแค่นี้เลยคือมันง่ายมาก
ไปดูกันเลย
ตืดึงเนี่ยเสร็จแล้ว อืม แค่นี้เลยนะคะ หรือว่าใครแบบสำหรับใครที่ขี้เกียจตัดต่อ หรือว่าแบบว่ายังไม่อยากเซฟขี้เกียจ เดี๋ยวเข้ามาตัดต่อวันหลังได้ไหม ก็ให้ทุกคนกดซ้ายบนสุดเลยนะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม คลิกไปเลย แล้วแล้วมันก็จะอยู่ในตรงนี้ของเรา ถ้าสมมติว่าวันไหนเราขยันเราก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็กดรูปดินสอ มันก็จะขึ้น มันก็จะไม่หายไปไหน แค่นี้เลยง่ายๆมาก ง่ายง่าย easy จบนะคะ ก็คือแค่นี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากเซ็นเซอร์คลิปหรือว่าอะไรใดๆเนาะ ก็แค่นี้เลย ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมไหมคะว่ามันง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งแบบว่าง่ายแบบว่าง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วย ยิ่งกว่าตักข้าวเข้าปาก ง่ายกว่ากินน้ำอีก ซึ่งมันง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่คุณมีแอป KineMaster แค่นี้เลยมันง่ายมาก ใครทำไม่ได้ก็คือแบบว่า อย่างนี้อะอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ก็ทำได้ทั้ง Android นะคะ แล้วก็ iOS เลยนะคะอืมตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าอย่างที่บอกไปนะคะว่า จะมาสอนการทำทำคลิปแบบว่าทำคลิปเศร้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวบีต้องไปเริ่มหัดตัดต่อละนะคะ เดี๋ยวก็จะเก่งเองนะคะ เดี๋ยวก็คลิปมันก็จะมีการสร้างสรรค์ขึ้นเองนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่รับชมจนจนจบนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เจ็ดสิบ subscribe นะคะ เย้เย้เย้อืม คลิปนี้ก็มาฉลอง เจ็ดสิบ subscribe เย้ อยากให้ถึง ร้อย subscribe มากเลย <laughs> นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามมาตั้งแต่คลิปแรกๆเลยก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณ เพลงนักเรียนเอวลอยนะคะ ครับ กี่วิวแล้ววะสองร้อยสามสิบสองวิวนะคะ ประมาณนี้ ขึ้นสถิติวิวเยอะสุดด้วย โอ๊ยข้อศอกโดนขอบเตียงนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ กราบกราบกราบเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอตัวขอตัวไปไปนอนก่อนเพราะว่าขอตัวไปนอนแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้อัดคลิปแบบว่าดึกมาก กี่โมงประมาณ ตอนนี้สี่ทุ่มแล้ว <laughs> ตอนนี้สี่ทุ่มแล้ว โอเคนะคะ บ๊ายบาย ไปนอนละ